สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็จะมา ประยุกต์ใช้การทำฮอร์โมนนะครับฮอร์โมนที่จะทำให้ มะละกอของเราติดลูกดกนะครับจะมีให้มีลูกดกนะครับวันนี้ก็จะทำฮอร์โมนให้ทุกคนได้รับชมนะครับ ครับสำหรับ ที่จะต้องทำก็คือ จะมีวัสดุดังนี้นะครับ ก็มีนมเปรี้ยวนะครับแล้วก็ ไข่ไก่นะครับตัวนี้จะเป็นไข่ขาวไข่สีขาวนะครับ แล้วก็ ผงชูรสนะครับ เดี๋ยวจะมาสาธิตให้ทุกคนได้รับชมนะครับว่าทำยังไงนะครับ แล้วก็เปิดนมเปรี้ยวนะครับแล้วก็ใส่เข้าไปใน แก้วนี้นะครับ จากนั้นเราก็เทเข้าไปนะครับ แล้วเราก็ตอกไข่นะครับ ล้นเลยนะครับ ครับหลังจากที่เราผสมส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันแล้วเราก็เทเข้าไปใน ขวดสเปรย์นะครับ ครับหลังจากที่เราหมักไว้แล้วเจ็ดวันจากนั้นเราก็นำมาฉีดบริเวณ ที่ เป็นดอกนี้นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็จะไม่มีสูตร ตายตัวเป็นอย่างใดนะครับเป็นการคิดค้นและเป็นการที่ ผมได้ ทดลองทำขึ้นมานะครับถ้าใครมี อะไรที่อยากจะแนะนำก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับแนะนำเข้ามาได้นะครับครับสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาแนะนำให้ทุกคนได้รับชมเพียงเท่านี้นะครับไว้สำหรับคลิปหน้าเราก็จะมา อัปเดตและก็มีคลิปให้ทุกคนได้รับชมอีก สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวไปก่อนครับสวัสดีครับ